โอ้ ผมไปเขียนไว้นู่นนะ
กล้องแค่เครื่องเลย
อันไหนอีกเจ้าอ่ะ
20 เครื่องเลยแล้ว
หันหลังมาดิ
นี่เป็นตัวเลข
ความฝัน
แล้วเขาจ้างแต่ปีกายแม่นบ่
ที่ อาจารย์น็อตเปิดเผย
เนี่ย
โอ้จ้าง
ไม่ได้เลยเด้อ ไปดูเอาที่
จ้างไว้แล้ว
ต้น
ตัวเลขที่ไม่สามารถเปิดเผยได้เหรอ
แม่ไทรทองเด้อ เปิดเผยได้ไหมตอนนี้
เปิดเผยได้ เปิดเผยได้แต่อาจารย์เปิดเผยอาจารย์เล่าไม่ได้
แต่เล่าไม่ได้เอ้า
แต่เราไม่ได้เราพูดได้
แต่เราเปิดเผยได้
อ๋ออันนี้
โปรดใช้วิจารณญาณ
เลขแม่ไทรทองนะครับเนาะอันนี้
เลขแม่ไทรทอง
ไม่ได้เกี่ยวกับเลขเราอันนี้เราฝันต่างหากนะครับเดี๋ยวจะดราม่ากันอย่าดราม่า
ความฝัน
<laughs> บอกไว้ก่อนนะครับถ้าจะดราม่าด่าช่องพี่อ๋อคนเดียวนะครับ
เอาด่าพี่เอาคนเดียว
<laughs> ด่าพี่อ๋อคนเดียวนะครับ
เอาขอรับไว้
<laughs> ขอรับไว้เลยก็อันนี้ ฝันเฉยๆครับแต่ว่าก็ตอนแรกคุยกับน้องมาแล้วว่าเฮ้ย เราจะเขียนลงไหมเดี๋ยวคนจะหาว่าเยอะอันนี้ก็เอาให้ดูเฉยๆนะครับ
ให้ดูให้ดูให้ดูนะครับ
ก็ให้ไปตามชุดนู้นแหละชุดนี้เอาให้ดูเฉยๆ
ให้ดูให้ดู
ตามไม่ตามก็แล้วแต่เผื่
แล้วแต่ชอบครับแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบ
อมีคนโดนใจบอกว่าเอ้ย40มันอั้น42มันอั้น45มันอั้นก็อันนี้ยังไงก็ผมจะเอาลงชุดเต็มอยู่แล้วชุดเต็ม6คู่แล้วแม่
อ๋อชุดเต็มนั่นไงนั่นไงนั่นไง
จะเอาไปบวกในชุดเต็มอยู่แล้ว2ตัวนี้เพราะว่าเลข ชุดเต็มเราจะมี6คู่ใช่ไหมเรามีแล้ว4ก็2ตัวนี้เข้าไปก็จะเป็น6พอดีครับ
ครับ
เนี่ยก็จะมีเนี่ยเห็นในสี่แหละครับ4 6 9นี่
นะครับ
คือจริงๆเห็น4 9 9 6จริงๆเห็น4ตัว
996
เห็น4ตัวก็เลยตัดออก
ไม่ยากใจทอง
ครับแมนครับ
ทำไม
อาจารย์ฝันว่าจังไดเว้าได้บ่
จะ เห็นผมตีเลยตีได้มาเป็น4996
อืม
ครับฝันน่ะมันบ่ประจิตประตอมันเลยแต่ว่าเป็น49969มีอยู่2ตัว
อืม
นะครับผมก็เลยเขียนมาทำนี้แต่ว่าก็คุยกับมาร์ทว่าเฮ้ยอันนี้ เราให้ดูเฉยๆนะครับไม่ได้บอกให้เอาไปเล่นนะเดี๋ยวมันจะหลายตัว
นะครับไม่
แต่เผื่อใครชอบก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวจะดราม่าว่าเอาเลขฝันมึงก็มา
ครับ
เลขนั่นก็มาฝันนี่ลีที่ผมให้ไปเล่นก็ฝันของพี่น้อยเด้อส่วนนี้ฝันถึงเจ้าแม่ผมบอกอย่างเงี้ย
ครับ แต่มันก็มาเข้ามานะอาจารย์
ก็อยู่ในเลข 4เรา
เข้าในชุดเรานะครับ
เมื่อวานผมก็จุดธูปได้ตัวนี้นะ
นั่นไง 669
669
คือ
พี่เลยถามว่าเอ๊ะทำไมมันใช้มาจุด
ผมวันนั้นก่อนที่จะฝันผมไปบอกว่า ผมอยากถวายชุดไทยผมไม่รู้ว่าผมจะบนอะไร ก็เลยไปฝันครับแปลว่าอยากได้แล้วก็มีคนมาบอกว่าปู่อยากได้ไข่มุกสร้อยไข่มุก
อืม อืม
ผมก็เลยจะไปบนปู่อยู่ว่าเดี๋ยวถ้าสำเร็จเดี๋ยวถวายสร้อยไข่มุกให้
ครับ
นะครับเนาะ เอามุกพอดีนี่แหละเด้อปู่เด้อมุกแถวว่าไหวได้ข้างหลวงเนี่ย60 ล้านจะซื้อให้เยอะเนี่ย
นะครับ
นะครับก็แต่ว่าเจ้าแม่ไทรทองนี่ก็ สงสัยอยากได้ชุดไทยเอาลองดูครับลองดู
ลองดู
ก็มันเป็นตัวนี้
มันชุดเดียว
อายุพี่น้อยนะนี่
ใช่ครับผมว่า
อายุพี่น้อยนะ
ใช่
ผมจะว่าไอ้จ่าทำไม
อันนี้ ต้นเลขทูปพี่กบนะ
ครับ49นั่นก็มาทุกตัวเด้อ
ก็อยู่ในชุดเต็มเหมือนเดิมครับ
ชุดเต็มชุด6ตัว
ก็อย่าดราม่านะครับอันนี้คือไม่ใช่ชุดที่เราให้เน้นหรอกอันนี้เป็นฝันของผมแล้วก็
อืม เป็นฝัน
เผื่อใคร ยากเมื่อใครมีชอบในนี้ก็เอาไปซื้อได้ครับเผื่อว่า4045มันอันเป็นชุดกันแล้วกัน
ครับ
นะครับเนาะ อย่าดราม่านะครับผมบอกแล้วเลย TikTok ตัดไม่ได้หรอกผมจะพูดท่อนอย่าดราม่าไว้ก่อนเลยนะครับเนาะอย่าดราม่านะครับเนาะ ถ้าจะดราม่าก็ <laughs> นี่นะครับ พี่อ๋อลูกอีสานครับ
มาร์คบารมีปู่เลยครับเด้อ
มาร์ทบารมีปู 168นะเอา
ครับ นำทีม
นี่แหละครับเผื่อใครมีดวงก็เผื่อได้ซื้อถูกแล้วก็ได้ซื้อชุดไทยมาให้เจ้าแม่ไทรทองนะครับเนาะ เอาจริงๆ9มีอยู่2ตัว
466 4699
ใช่ที่เห็นนะเห็น4 6แล้วก็99นะครับผมตัดออกตัวนึงเฉยครับไม่งั้นมันจะได้99มาด้วยไง
ครับ
ใช่ใช่ครับประมาณนั้น อันนี้ก็ให้ดูเผื่อใครที่จะ
สนใจก็ไปดูที่แม่ไทรทองเอาเลยครับเด้อ
ใช่เผื่อใครมีโดนใจนะครับแต่ถ้าใครซื้อได้ก็ให้ไปซื้อชุดนู้นเป็นหลักชุด4 คู่เรานั่นแหละครับเพราะว่าเขาบอกผมว่าให้ออกชุดนู้นแหละนะครับเนาะส่วนชุดนี้ก็ให้ดูเฉยๆแล้วกันนะครับเนาะ
ชุดใหญ่ ชุดปล่อยเต็ม
เผื่อใครสนใจนะครับ เอา
เอาไปติด
ไปน้ำเจ้าแม่เลยเอา นะครับเนาะ
ที่เจ้าแม่เลย
เดี๋ยวผมมาโชว์แน่กล้องผมดอก <laughs> TikTok กันจะตัดไปลง
นี่โชว์มากหลายเรียกจะเคลื่อน
นะครับเนาะอันนี้ไม่เกี่ยวกับเลขชุดเราส่วนเราก็ยังเน้นซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4เหมือนเดิมนะครับ 4 2โค้งสุดท้ายนะครับ30ธันวาโค้งสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4
ย้ำโค้งสุดท้ายเลยครับอาจารย์
4 2 4 5 2 5แล้วก็40นะครับ4 2 4 5 2 5แล้วก็40เม็ดเดียวยังเป็น4224นะครับ3ตัวมี425แล้วก็420ครับ425ครับ420พี่น้องแล้วก็ยังไม่มีเปลี่ยนแปลงเลขครับก็ยังเป็นชุดนี้ติด4ไว้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4ส่วน ชอบสุด ที่ผมชอบสุดเลยก็จะเป็น40กับ45ครับ งวดนี้นะเพราะ
40 45
42อันเยอะมากนะครับแต่40เนี่ย คนมองข้ามแต่ว่ามันเป็นตำแหน่งที่ออกครับแต่ว่าทำไมถึงชอบ45เราก็รู้อยู่แล้วว่าชนเลขทูบเราก็หนักตัวนั้นเลยชนทูบผมไม่พอชนทูบพี่กบด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ ว่าตัวนี้แหละน่าจะมาครับปีใหม่หรือว่าอาจจะแต่เอาล่างก่อนบอกปู่ว่าเอาล่างก่อนเอาบนด้วยงวดนี้ เดี๋ยวจะไปบนสร้อยไข่มุกอยู่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวจานไข่ปูเลยนะครับแต่ว่าธนูเนี่ยมาวันที่29นะครับธนู
ใช่ไข่มุก หนูจะมา29
ครับธนูมาแล้วพี่กบส่งมาพร้อมสอยเจ้ามือค่ะ <laughs> พี่กบส่งมานะครับ พร้อมสอยแล้วเนี่ยเราต้องเพราะว่าหอกเราเที่ยงไม่ทันเรายิงเลยส่วนลูกแก้วก็สั่งแล้วนะครับว่าจะส่งผ้าแดงมาแล้วเดี๋ยวเรารอวันนั้นเดี๋ยวเรารอมัดดีกว่ามัดด้วยกันเรานี่แหละเขียนชื่อลงผ้าแดงก่อนแล้วเราค่อยมัด
ความสอยความสอย วันเดียวกันเลย อืม
อยู่หน้าบ้าน เพราะว่าจะเปลี่ยนผ้าให้ปู่แล้วก็เขียนชื่อทีมงานเราลงใครจะขอพรแล้วก็ค่อยมัดครับแล้วก็พี่คนที่ฝากมาทำบุญก็เขียนชื่อแกลงด้วย
ครับ ครับ
นั่นแหละนะครับแล้วส่วนลูกแก้วก็มาแล้วส่วนลูกแก้วก็ เดี๋ยวต้องสอดส่องช่วยกันเดี๋ยวหาย
โอเค
<laughs> หาย
ครับ
นะครับสีชมพูตามหาจนได้
โอ้หายาก
นะครับส่วนธนูก็จะมาวันที่29นะครับพี่กบมาก่อน1วันส่วน29ก็มีลากลำโพง
หน้าลำโพง
<laughs> ลากลำโพงเช่นเดิมเรานะครับ
วันนี้ มีคนช่วยวิ่งเพิ่มเนาะ
ครับ
มีคนช่วยวิ่งเพิ่ม
มีคนช่วยวิ่งเพิ่มก็ 45ก็45รอบ
สี่ 45
ถ้า420ก็420กว่ารอบเอา425ก็425รอบ
สี่ บ่เกี่ยวน้ำนะครับเด้อ 400 400ก็รอบนี่บ่เกี่ยวเนาะ
ร่วมไหมครับเด้ อ ผมรับ คนเดียวไป10รอบเลยเอา
จับฉลากเลย
จับฉลากเนาะจับฉลากนะ
จับฉลากฉลาก
ขอให้มาจริงเหอะ
ขอให้เข้าเนาะ
เดี๋ยวจะเป็นตากล้องให้นะครับ
ขอให้เข้าครับขอให้เข้า ออก45ล่างหรือ40ล่างก็40รอบกว่า45รอบเลย สี่เอา45ล่างดีกว่า
45
45 เอ้ย
ละเย้
240 เฮ้ยว้าวนั่นแหละ
เย้เอา
เดี๋ยวจะเป็นตากล้องให้นะครับ
นะครับ
ขับรถตามให้นะ
ครับ
ก็โค้งสุดท้ายไม่มีเปลี่ยนครับก็29ผมค่อยไลฟ์สดนะครับอีกทีหนึ่งนะครับก็ยังไม่มีเปลี่ยนนะครับเนาะปีใหม่เนี้ย พี่น้องที่จะเดินทางมาคนเยอะแน่นอนนะครับเนาะไม่ต้องห่วงนะครับ น่าจะล้นสำนักเลยนะครับแน่นแน่นอนนะครับเนาะ
แน่นแน่นแน่นทุกปีหมดอ่ะ
ก็ขอแน่นทุกปีตอนนั้นยังไม่ดังก็แน่นมากแน่นจนผมบอกว่า
ทุกปีเลย โอ้ขนาดนี้
แน่นนะพี่อ๋อแต่ตอนมายุคนี้มัน ผมบอกไว้เลยเอาไม่อยู่คือ
สิบเท่าเนาะ
ปีก่อนๆก็ปกติแต่ว่าแน่นจนถึงแบบ วันละ1,000 2,000ล่ะ
โอ้โห
ปีนี้น่าจะทะลุ5,000นะคิดว่า
เอาแล้วงานนี้
น่าจะเอาไม่อยู่เลยแบบจะน่าจะบึ้มเลย เดี๋ยวต้องเกณฑ์กู้ภัยมาเป็นรอยอ่ะถึงจะเอาอยู่
นะครับมาสรุป
นะครับ
เอาไปติด
<laughs> เดี๋ยว
เอาไปติดเอาไปติด
ให้พี่อ๋อไปถ่ายเอาไปติดแล้วไปถ่ายเดี๋ยวอย่าให้ผมยืนถือมาก60 ล้าน
60 ล้าน
สร้อยไข่มุก
สร้อยไข่มุก
ที่มาฝากชีวิตไว้นี่ล่ะอาจารย์ 60 ล้าน
สร้อยไข่มุกเลยของแท้เนาะ
60 ล้านครับ6 ล้านวันนี้
7
พร้อมเป็นเศรษฐี
60ล้าน
รางวัลที่1เลขออก 097745เฮ้ย
พร้อมเป็นเศรษฐี
เฮ้
ออกยี่ลีเนี่ย5 เลยเนี่ยเฮา
เป็นเรื่องเลยนะครับ
ออก60 ล้านแล้วตั้งมูลนิธิให้ ยูทูบเบอร์
ออกยี่ลีนี่ โอ้
โอ้
ชุดเกาะทั้งเข้าแล้วแหละ นะครับเนาะนี่เนาะ
เลขเป็นเลขที่อาจารย์ชอบที่สุดคือ45
ชอบ ใช่ครับดู
ครับ
เอาก็ ล็อตใหญ่ๆก็มีแต่นี่นะครับเนาะ40ก็มีลืมเอามาด้วยนะครับทีนี้มันก็เลยมีแต่24มี3ตัวผมเลยนะ024อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ซื้อ3ตัวครับอันนี้ก็ตรงเลยนะนี่3ตัวเลย
ครับ
นะครับเนาะ
ตัวตรงตัวเจาะเลยนะครับนี่
เนี่ยโอ้ถ้าออกล่างเนี่ยออกล่าง ก็ได้เยอะเหมือนกัน
ได้เยอะก็20,000
ครับ
ไม่ใช่ดิ
หลายใบ
เพราะว่า10 ใบก็20,000แล้วอ่ะ
ครับสี่แล้วอยู่นี่
สี่
อันนี้นะครับที่ เห็นอยู่ด้านหน้านะครับก็เป็น เลขที่ แม่ไทรทองเนาะไปเข้าฝันนะครับของอาจารย์ว่า เขียนให้ตัวนี้แหละนะครับ ก็ไม่รู้เราก็รอติดตามนะครับว่าตัว 46 กับ 49นะมันจะตรงกับชุดเต็มของอาจารย์หรือเปล่าแอดมินก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวเราก็รอติดตามแล้วกันนะครับว่า อาจารย์ชุดเต็มของอาจารย์เมื่อวันที่ 30 อาจารย์จะให้ตัวไหนนะครับเราก็รอติดตามไลฟ์สดของอาจารย์นะครับที่ เพจของอาจารย์น็อตตี้ตำหนักปู่ใหญ่นะครับวันที่ 29 3 ทุ่มนะครับก็รอติดตามไลฟ์สดของอาจารย์เพราะว่าอาจารย์จะแจกชุดเต็มนะครับส่วนคลิปนี้แอดมินก็ เอามาดูให้คร่าวๆแล้วกันเนาะเอามาให้ดูคร่าวๆนะครับเผื่อพี่ๆชอบนะครับเราก็ลองเอาไปตัดเล่นดูอ่ะตัวสุดท้ายนะ6996เนี่ย ตัวสุดท้ายนะ แอดมินทำ คลิปจุดธูปขอแม่ไทรทองไปคลิปหนึ่งนะ คลิปล่าสุดนะก็ลองเข้าไปดูนะครับก็ลอง ไปดูคลิปที่แอดมินลงให้นะ มันจะมีคลิปหนึ่งที่แอดมินน่าจะคลิปล่าสุดนี่แหละครับ ที่แอดมินจุดธูปกับแม่ไทรทองนะครับ ก็ได้ตัวนี้แหละ669เนี่ยแหละตรงกับตัวสุดท้ายของอาจารย์ ก็ลองเข้าไปดูนะครับคลิปล่าสุดนี่แหละที่แอดมิน ทำคลิปลงไปนะครับ ก็ฝากเข้าไปดูแล้วกันเผื่อพี่ๆ FC ท่านไหนชอบกับแอดมินนะครับก็ลองเนาะอันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่เรื่องสมมุตินะครับ เป็นเรื่องของอนาคตเราไม่รู้หรอกว่ามันจะออกหรือไม่ออกนะครับเราเผื่อชอบด้วยเราก็ลองเอาไปตามดูแล้วกันเนาะ โอเคนะครับก็ เดี๋ยวยังไงนะครับใครที่เห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ อยากสนับสนุนช่องแอดมินก็เข้าไปดูประวัติหรือ ID อยู่หน้าช่องของแอดมินแหละครับก็โอเคก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกท่านโชคดีขอบารมีแม่ไทรทองนะครับดลบันดาลให้ทุกท่านที่เห็นคลิปนี้เฮงๆรวยๆนะครับส่วนท่านไหนที่บ้านอยู่ต่างจังหวัดนะครับจะกลับภูมิลำเนาเนาะช่วงปีใหม่ก็ขอให้ขับรถโดยสวัสดิภาพนะครับปลอดภัยนะครับ สาธุนะครับสวัสดีครับ